สวัสดีครับ ต่ายหมากฮอสครับ คลิปนี้สุ่มมาเจอ เอฟ ซี ครับเซียนอเจ้า เซียนอเจ้าบอกว่าเป็น เอฟ ซี อาจารย์ต่ายนะครับ ดูแต่คลิปอาจารย์ต่ายอย่างเดียวนะครับ ผมไม่มีตำรา ก็แต้มพันเจ็ดกว่าเกือบพันแปดนะครับ เล่นมาปีกว่าๆนะครับ เป็นคนที่ขยันเล่นนะครับ ขยันศึกษาตั้งใจซ้อมนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆ ทุกคนที่อยากจะเก่งนะครับ เก่งได้ทุกคนครับ ขอให้ตั้งใจและฝึกแบบถูกวิธีนะครับ จังหวะนี้เซียนอเจ้า เล่นแต้มหางว่าว ผมต่อขึ้นไป เซียนอเจ้าต่อกลับนะครับ ไล่กิน แต่แต้มหางว่าวนี่ผมไม่ได้สอนนะครับ ไม่ได้สอนเขาศึกษาเอง ตรงนี้เขาจะต่อไปเข้าฮอตนะครับ หลบก่อนครับ จะยืมฐานเราต่อเข้าฮอต ไล่กินแบบนี้ ก็ต้องหลบครับ หลบขึ้นไป ถ้าเรามาแลกคนละตัวฐานเราเปิด ไล่กินครับ ตรงนี้ฝั่งเราเป็นต่อนะครับ มีโอกาสเข้านิ้วดูครับสองฮอตสามฮอตนะครับ ทางหมากคว่ำนี่โอกาสจะเข้าฮอต ก็ยากหน่อยครับ ตรงนี้เขาจะมาต่อเข้าฮอต ผมกันไว้ก่อนครับ ถ้าต่อมานะครับ กินตกตาเจ็ดผม โยนหนึ่งให้กินครับ หนึ่งหกกินสอง ตรงนี้ต่อไม่ได้ครับ ออกเบี้ยมาแบบนี้นะครับ ไล่กิน ปิดอีก ตรงนี้ไม่แน่ใจว่าดีหรือเปล่านะครับ ไล่กินแบบนี้ เพราะหมากหมากคว่ำนะครับ หมากคว่ำเดิน สิบสี่ มา เก้า ปล่อยให้กินสอง เพื่อนๆก็ลองไป ไล่ตำแหน่งนี้ดูนะครับ ถ้าไม่ไล่กินแล้วเรา เดินไปเข้าฮอตอีกตัวจะเป็นยังไงนะครับ ต่อฮอตไม่ได้นะครับ โดนต่อกับฮอตตายครับ หาจังหวะไล่กินเบี้ยฟรีครับ แต่ถ้ากินไม่ได้ก็มีโอกาสเสมอกันครับ เสมอกันไปครับกระดานแรก ก็เปิดเป็นหมากมาตรฐานนะครับ เซียนอเจ้าเล่นมุมคู่ ทรงนี้ครับมุมคู่ จังหวะนี้ผมไป ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสี่ เซียนอเจ้าไม่ฝืนนะครับ ไม่ฝืนเป็นมุมคู่ รับธรรมดา ต่อขึ้นมาแบบนี้ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสาม ครับ จะเข้ากินครับ ตรงนี้ทำไงดีครับ สามสิบ ยี่สิบห้า นะครับ จังหวะต่อไปมีโอกาสทิ้งล่มได้ครับ สามสิบ ยี่สิบห้า แล้วเราก็จะเดิน ยี่สิบสาม สิบเก้า นะครับ แทรกกิน พอเขาปิดเราก็เปิด ยี่สิบสี่ ยี่สิบ ทิ้งล่มได้นะครับ เพื่อนๆตามทันไหมครับ อ่า ตรงนี้ จังหวะต่อไปเราจะ ยี่สิบสาม สิบเก้า พอหมากหงายปิดนะครับ เราก็จะเปิด ยี่สิบสี่ ยี่สิบ ตรงนี้ ถ้าปิดแบบนี้ไม่ต้องทิ้งล่มนะครับ น่าจะต่อได้เลยครับ สิบเก้า สิบหก กินสองนะครับ กินสองไปตาสอง พอหมากหงายเข้าฮอตเรากินพอดีโอเคครับ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ